อันนี้เป็นรีโวหน้าหมูป่าความสูง1.9 เมตรตู้ MBC Air MBC ครับลูกค้ากระผ่าด้วยนะครับมาดูตู้กันดูตู้กันโอ้โหพี่โอ๊ตผ้ายางใหม่ๆเลยเย็น
ที่เราเคยบอกทุกคลิปไว้นุ
คือ
ว่าถ้าผ้ายางเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่จริง
ใช่แล้วนี่อย่างนี้เลยดูใส่ได้มองทะลุหน้าได้พัดลม3ใบพัดนี่คือถือว่าเย็น-20ถือว่าสบายมากนะอันนี้ก็สูง1.9 เมตรเหมือนกันเป็นรถห้องเย็นนะครับผมนะอันนี้จะเป็นตู้ไฟเบอร์ด้วยว่ะน้ำหนักเบาแต่เก็บความเย็นได้ตู้สวยนะตู้ใหม่ได้อย่างนึงไอ้ข้างๆจะบุเป็นไฟเบอร์ใช่ไหมจะมีซี่ซี่ซี่แบ่งล็อกได้เย็น-20ถือว่าสบายใครกำลังหารถห้องเย็นนี่แนะนำเลยและรางลงรางน้ำนี่เห็นไหมร่องลึกๆแล้วอันนี้เป็นตู้ของท็อปโครอ่านถูกป่าวะ
ท็อปโคฮะ
ท็อปโครนะแล้วก็ได้เป็นกระทะผ่าเหมือนกันนะครับกระทะผ่านี่คือหนึ่งเลยของหนักดีและอย่างหนึ่ง balance มันได้นะครับอันนี้1.9 เมตรพี่โอ๊ตพัดลม2ใบพัดผ้ายางอมชมพูนะมันก็ยังไม่เก่านะถามว่าถ้าตอนออกเปลี่ยนให้ใหม่ได้ไหมได้
ได้ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยน
บอกเลยเดี๋ยวจัดให้นะพัดลม2ใบพัดรางน้ำใหม่ๆตู้ไฟเบอร์เหมือนกันน้ำหนักเบาแต่เก็บความเย็นได้ดีอ่ะอีกสักคันแล้วกันนะ
ดู
เอาสองคันนี้แล้วกัน
ไหน
เอาสองคันนี้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยคันนี้มันติดต่อหลังส่วนคันนี้ผมชอบแม็กหลังตู้ MBC ครับผมนะครับ Isuzu D-Max นะแล้วกระทะผ่านะครับผมนะอันนี้ดูเป็นดูตู้ไหนใหม่ไหมใหม่ไหมดูใหม่ๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมนะพัดลม2ใบพัดเป็นไง สวยงามอันนี้ได้ MBC เหมือนกันกับ Revo อันนี้หน้ากรอบไม่ได้เชนยังไม่เป็นหมูป่ายังเป็นลูกหมูอยู่เขี้ยวยังไม่งอกแต่สภาพรถไม่ครบไม่โทรมนะครับผมพี่โอ๊ตขอทางนี้หน่อยครับพี่ใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูเอาไงเบาะเบอร์หูตึงๆใหม่ๆนี่กระทะผ่านี่ได้เป็นสีบอลทองบอลแดงอะไรสักอย่างอันนี้เป็นพัดลม2ใบพัดมีที่แขวนของเช่นกันคาดว่าเจ้าของเก่าอาจจะเคยขายหมูสดมาก่อนเดานะเดานี่คือการเดาอันนี้แต่ตอนออกมีผ้ายางให้มือหนึ่งเลยกิ๊บๆใสๆเอาเป็นว่าใครกำลังหารถห้องเย็นที่ต้องการสูงๆเลยนะ
ครับผม ใช่เขาเรียกว่า ครับผม
เริ่มต้นตั้งแต่ไป1.8 เมตรไปจนถึง2.10 เมตรคำมาเลือกได้เลยมีเพียบแล้วแต่ละคันนี่สวยๆใหม่ๆทั้งนั้นความเย็น-20ถือว่าเป็นเรื่องสบายมากสำหรับเต็นท์ผมใครอยากดูเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันละกันนะวันนี้ผมกับพี่โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ